เป็นอีกหนึ่งรัฐมนตรีใหม่รัฐบาลนายกตู่ที่เพิ่งมารับหน้าที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาละอำนวยปฏิเสอดีตสสมหาสารคาม2สมัยค่ายประชาธิปัตย์แต่ว่าไม่ใช่มือใหม่หัดขับเพราะเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยการคลังสมัยนายหัวชวนหลีกภัยเป็นนายกมาแล้วแต่เมื่อวันก่อนร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกก็เจอลองของทันทีเมื่อม็อบยางพาราจากภาคใต้มาประชิดทำเนียบร้องให้ช่วยแก้ราคายางตกต่ำ แหล่งข่าวกล่าวว่า งานนี้รัฐมนตรีช่วยอำนวยบ่อยั่นอาสาออกมารับมือกลุ่มม็อบยางเองพร้อมออกตัวไม่หวั่นก็เป็นงานที่เคยทำมาก่อนสงสัยนายกตู่คงได้รัฐมนตรีมือรับม็อบแล้ว
ส่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง ฉันรับไว้เอง เหนื่อยก็แบ่งฉันแบ่งกันดีไหม ส่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง ฉัน